สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย เรามีนัดเจอกันทุกวันที่ฮานอยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยไม่มีวันหยุดราชการ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุดเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ ไปดูแนวทางของเจ็ดเซียนดังกันเลยนะคะ ว่าของเขาจะเป็นยังไง จะถูกใจ FC หรือเปล่า ของเซียนหนุ่มแตกสุดๆเนาะค่ะเนาะ ไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ สายขยัน ถ้าใครเจ็บหนักไปพักที่ฮานอยกันนะคะวันนี้ เพราะว่าลาวพัฒนาออกไปเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ ไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นของเซียนหนุ่ม เป็นจังได๋พ่อแม่พี่น้อง มีไผได้ไผตามของเซียนหนุ่มบ่น้อ ของเซียนหนุ่มเข้าไปเต็มๆ สามรอบ ไปแต่ 0330 ตัวเดียวพ่อแม่พี่น้องเลย ไปรอบเฉพาะจิต 30 ต่อด้วยรอบกาชาด 30 อีก ต่อด้วยรอบปกติ 03 เข้าตรงๆ บาดนี้พ่อแม่พี่น้อง ป๊าด สามรอบ มีไผได้ไผตามของเซียนหนุ่มบ่ ถ้ายังไม่ได้ยังไม่ตาม วันนี้เราไปใหม่นะคะ เพราะว่าเซียนหนุ่มให้มาวันนี้ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้ เสียงจะบ่ชัดเจนปานใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไมค์ชำรุดแล้ว คันหาบ่มีเสียง เสียงบ่เข้า บ่ดีก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด 4 นอย ผู้ใดเจ็บหนักไปพักที่ฮานอยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ เมื่อวานลาวพัฒนาออกเนาะ เซียนหนุ่มให้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 6 กับ 8 สองตัวหกหาง ซ้ำน้อยหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่มีแปดหางเด้อ หกหางเด้อค่ะ 66 67 68 87 88 89 สามตัวสี่หาง 687 688 689 668 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม ตัวเน้นตัวเจาะ 67 68 87 89 สามตัวเน้นหางเดียว 687 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้านะคะ เลขลับนางฟ้าได้ไป2รอบรอบเฉพาะจิต 4 5 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะต่อด้วยรอบพิเศษ 3663 แล้วก็แตกบนล่าง รอบพิเศษแตกบนล่างของเขาไม่ได้ไปแต่ฮานอยนะเมื่อวาน ลาวพัฒนาก็ไปนะคะ ลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้ลาวพัฒนาเลขลับนางฟ้ากำลังดังกำลังผงาดอีกแล้วค่ะ วันนี้ถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้า เลข ให้มา2ตัว6หาง 5 4 5 5 5 6 7 4 7 5 7 6 เบิ้ลก็จะเป็น 5 5 7 7 3ตัว4หางก็จะมี 5 7 4 5 7 5 5 7 6 5 5 7 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 5 4 5 6 7 4 7 5 3ตัวเน้นหางเดียว 574 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้านะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กก็เข้าไปเต็มๆรอบพิเศษ 36 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะปิดท้ายด้วยรอบ VIP 17 เข้าตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขล็อกกิ๊ก เตรียมตัวแคปหน้าจอ เลขล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูด4หน่อยถึง5หน่อย4กับ6 2ตัว6หาง 4 3 4 4 4 5 6 3 6 4 6 5 3เบิ้ลก็จะเป็น 4 4 6 6 โอ้ 4 4บ่ต้องเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องพลาดอีกแล้วมาดามเนาะ แล้วก็6 6 3ตัว4หาง 4 6 3 4 6 4 4 6 5 4 4 6เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 4 3 4 5 6 3 6 5 3ตัวเน้นหางเดียว 4 6 3 นะคะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิ๊กด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัยก็ได้ไป1รอบนะคะ รอบ VIP 911991 ตรงๆเนาะค่ะเนาะ วันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลข ของชอเชษชัยโอ้อย่าแตก3ตัวตัวนี้พ่อแม่พี่น้องของเพิ่นแตก3ตัวดีดีเด้อค่ะเด้อ ของชอเชษชัยแตก3ตัวบ่อยมากชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย1กับ3 2ตัว6หาง1 6 1 7 1 8 3 6 3 7 3 8เบิ้ลก็จะเป็น1 1 3 3 3ตัว4หาง ก็จะมี1 3 6 1 3 7 1 3 8 1 1 3นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ1 6 1 8 3 6 3 8 3ตัวเน้นหางเดียว1 3 6นะคะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร ยังไงก็กราบขอบคุณชอเชษชัยด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะต่อไปเป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณก็เข้าไปรอบกาชาติ22นะคะวันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับซองสุวรรณเตรียมตัวแคปหน้าจอซองสุวรรณให้มารูด4นอยถึง5นอย0กับ2 2ตัว6หาง0 8 0 6 0 1 2 8 2 9 2 0เบิ้ลก็จะเป็น0 0 2 2 3ตัว4หางก็จะมี0 2 8 0 2 9 0 2 0 2 2 0นะคะ ตัวเน้นตัวจอ08 09 28 20 3ตัวเน้นหางเดียว028เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลข ซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขมีที่มาไม่ผ่านเนาะแต่ว่าลาวพัฒนาของเขาแตกอีกแล้วนะคะเข้าไปติดตามชมได้ลาวพัฒนาของเลขมีที่มาเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด4นอย8กับ0 2ตัว6หาง8 1 8 2 8 3 0 1 0 2 0 3เบิ้ลก็จะเป็น8 8 0 0 3ตัว4หางก็จะมี8 0 1 8 0 2 8 0 3 8 8 0นะคะตัวเน้นตัวจอบ8 1 8 2 0 1 0 2 3ตัวเน้น2 3ตัวเน้นหางเดียว801เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ เลขมีที่มาด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของน้องสำลีของน้องสำลีไม่ผ่านเนาะเมื่อวานเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ น้องสำลีให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย9กับ5 2ตัว8หาง95 55 56 57 93 94 91 33นะคะ3ตัว4 3ตัว3หาง395 3 395 755 193เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของน้องสำลีเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ95 55 56 57 93นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของน้องสำลียังไงก็กราบขอบคุญขอบคุณ น้องสำลีเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของ มาดามกระบอพันพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยโอ้ยช่วงนี้รูดดูแท้ดาราเมีย เล่ากระบอยางพ่อแม่พี่น้องอ้าวขอโทษขออภัย วันนี้เป็นวันใหม่ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของมาดามเตรียมตัว มาดามให้วันนี้รูด4นอยถึง5นอย7กับ9 2ตัว6หาง77 78 79 98 99 90 3ตัว3หางพ่อแม่พี่น้อง798 799 790เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวจอด78 79 98 3ตัวเน้นหางเดียว798เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะเนาะไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ